คุณเคยกินแล้วนอนทันทีเลยหรือเปล่า แล้วเคยอาบน้ำทันทีหลังกินข้าวไหม นั่นอาจจะเป็นเรื่องผิดพลาดครั้งใหญ่ที่คุณกำลังทำกับร่างกายก็ได้ เอาเป็นว่าเราลองมาเช็คกันดีกว่ากับ 5 สิ่งที่คุณไม่ควรทำหลังกินข้าว 1. สูบบุหรี่ ปกติบุหรี่ก็เป็นศัตรูของสุขภาพอยู่แล้ว อย่างที่รู้กันว่าในบุหรี่เต็มไปด้วยสารนิโคติน สารที่เข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียด พร้อมทำให้น้ำตาลในเลือดและความดันเลือดมากขึ้น และเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจอีกด้วย แต่เมื่อคุณสูบบุหรี่หลังกินข้าวเสร็จ โทษของนิโคตินที่ร้ายแรงอยู่แล้ว จะยิ่งมีเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นได้ง่าย เพราะนิโคตินจะไหลไปพร้อมกับออกซิเจน มุ่งตรงสู่ระบบทางเดินอาหาร ทำให้ร่างกายดูดซึมสารก่อมะเร็งได้มากขึ้น โอกาสเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้และมะเร็งปอดจึงมีมากขึ้นนั่นเอง แต่เอาจริงๆ ไม่สูบเลยจะดีที่สุด 2. นอน นอนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงนอนหลับอย่างเดียวนะ แต่แค่เอนหลังเฉยๆก็ไม่ควรทำแล้ว เพราะจะทำให้น้ำย่อยบางส่วนไหลตามแรงโน้มถ่วงย้อนกลับขึ้นมาที่หลอดอาหาร หากกินแล้วนอนบ่อยๆ โรคสุดทรมานอย่างกรดไหลย้อนก็จะเกิดขึ้นตามมา แม้ว่ากรดไหลย้อนจะไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิต แต่ก็น่ารำคาญ และทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลง ที่สำคัญ หากปล่อยให้เป็นกรดไหลย้อนนานวันเข้า ก็อาจมีโอกาสเสี่ยงเกิดมะเร็งหลอดอาหาร หรือมะเร็งกล่องเสียงได้เช่นกัน ดังนั้นคุณจึงควรนอนหรือเอนหลังเมื่อกินข้าวไปแล้ว 3 ชั่วโมง เพื่อให้ระบบย่อยอาหารทำงานอย่างเป็นปกติ และกรดไหลย้อนก็จะไม่มากวนใจคุณด้วย 3. อาบน้ำ หลายๆคนอาจจะติดนิสัยกินข้าวแล้วรีบอาบน้ำเพื่อที่จะได้ไปทำกิจกรรมอื่นๆ หรือพักผ่อน แต่การอาบน้ำทันทีหลังกินข้าว ถือเป็นอีกหนึ่งการทำร้ายสุขภาพโดยไม่รู้ตัว เพราะนั่นคือการรบกวนการทำงานของระบบย่อยอาหาร ปกติแล้วระบบย่อยอาหารของเราจะใช้เลือดเป็นตัวขับเคลื่อน และกระตุ้นให้น้ำย่อยออกมาทำงาน แต่เมื่อเราอาบน้ำทันทีหลังกินข้าว โดยเฉพาะการอาบน้ำเย็น อุณหภูมิของน้ำจะทำให้เลือดเกิดการหดตัวและทำงานได้ยากขึ้น น้ำย่อยและการย่อยอาหารก็เลยได้รับผลกระทบไปด้วย ร่างกายของคุณจึงจะย่อยได้ไม่เต็มที่ หากคุณอาบน้ำทันทีหลังกินข้าวนั่นเอง ถ้าจะให้ดี เราขอแนะนำให้คุณอาบน้ำหลังกินข้าวไปแล้วประมาณ 30-60 นาที แต่ถ้าเร่งด่วนต้องรีบอาบจริงๆ ก็ให้อาบด้วยน้ำอุณหภูมิปกติ หรือน้ำอุ่นแทนน้ำเย็นจะดีกว่า 4. ดื่มชา คุณอาจจะดื่มชาพร้อมกับเบเกอรี่ หรือดื่มในเวลาว่าง ต้องยอมรับว่าชาเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ทางที่ดีไม่ควรกินชาหลังกินข้าว เพราะชามีกรดแทนนิกหรือแทนนิน ซึ่งเป็นสารที่ให้รสฝาดหรือรสขม พบได้ในพืชหลายชนิด แทนนินในชาจะเข้าไปขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กภายในร่างกาย โดยการดื่มชาทันทีหลังกินข้าว จะทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กลดลงได้มากถึง 17% และถ้าร่างกายของคุณไม่ได้รับธาตุเหล็กอย่างเพียงพอเป็นเวลานาน ก็อาจทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง หน้ามืด เวียนหัว หรืออ่อนเพลียระหว่างวันได้ ถ้าคุณอยากดื่มชาเข้มข้น ก็ควรจะดื่มหลังกินข้าวไปแล้ว 2-3 ชั่วโมงจะดีกว่า 5. ทำงาน คุณคงรู้อยู่แล้วว่าการเดิน วิ่ง หรือออกกำลังกายทันทีหลังกินข้าวเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง แต่ในบางคนที่ต้องแข่งกับเวลา ก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้น อย่างหลีกเลี่ยงได้ยาก อย่างไรก็ตาม คุณก็ควรเข้าใจว่ากระเพาะต้องการเวลาในการย่อย ถ้าคุณเพิ่งกินข้าวเสร็จ แล้วต้องทำงานที่ออกแรง เช่น ต้องใช้แรงงาน ต้องเคลื่อนไหวเร็วๆ หรือต้องขยับร่างกายติดต่อกันนานๆ คุณอาจจะจุกหรือย่อยอาหารได้ช้าลง ฉะนั้นกินข้าวเสร็จแล้วก็พักสักหน่อยดีกว่า เมื่อร่างกายได้ย่อยอาหารพร้อมแล้ว คุณก็จะลุยงานต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นกัน และทั้งหมดนี้คือ 5 สิ่งที่คุณไม่ควรทำหลังกินข้าว คุณอาจจะต้องการเวลาพักผ่อน หรือเวลาในการทำสิ่งต่างๆ กระเพาะอาหารเองก็ต้องการเวลาสักพักในการย่อยเหมือนกัน เข้าใจร่างกายของคุณให้มากขึ้น แล้วคุณจะดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนั่นเอง
แล้วอย่าลืมกดติดตามเพจลืมป่วยกันด้วยนะคะ เรายังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพ ที่จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกมากมาย เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มีสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ